สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะกับการเปิดแพ็คในเกม eFootball นะครับผมหรือว่าจะเรียกว่า Winning จะเรียกว่า PES อะไรก็ได้นะครับผมก็คือนั่นแหละที่เรารู้จักกันดีนะครับผมก็เป็นเกม eFootball นะครับผมเราจะมาเปิดการ์ดกันนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดการ์ด Player of the Week นะครับผมแต่
Okay.
ในสัปดาห์นี้นะครับผมมันมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมเป็นไงเราไปดูกันเลยครับผมนี่นะครับผมก็เพราะว่านะฮะทาง eFootball เนี่ยเขาได้เพิ่มนักเตะนะครับผมน่าจะเป็นคลาสนะครับผม UEFA Champions League นะครับผมคือเป็นการ์ดเก่าแล้วนะครับผมแต่เอามา ขายใหม่นั่นเองก็มีมากมายหลายคนนะครับผมเฟเดโก บัลเบเดตองกีเอ็นดอมเบเล่นะครับผมโจเอลมาติปก็มีนะฮะโอ้โหดาวิดเนเรสเอดินเชโกนะฮะอุ้ยมีว่าที่นักเตะแมนยูอย่างฟิมปองด้วยนะครับผมโอเคโอ้โหก็มีหลายๆตัวนะครับผมตัวที่เราอยากได้เนี่ยก็จะมีวาลเวเด้นะครับผมแล้วก็ซอนฮึงมินนะครับผมอันนี้เป็น2ตัวนะครับผมที่ผมอยากได้นะฮะ มาโอเคครับผมเริ่มจากแพ็คแรกกันนะครับผมก็จะเป็นแพ็คฟรีนะครับผมก็เราได้จากกิจกรรมนะครับผมเล่นแล้วก็เขาก็จะแจกนะครับผมอะไรประมาณนั้นเล่นกับบอทด้วยนะครับผมเสียเวลานิดหน่อยนะฮะแต่ก็ได้ของฟรีมาไปครับมีทั้งหมด19คนนะฮะดูกันว่าเราจะได้ตัว top หรือเปล่านะครับผมมาฮะเป็นตัวแรก จะเป็นใครครับผมเปิดเอาฤกษ์เอาชัยสักหน่อย โอ้เป็น ซีรีส์เอโอ้โห3ดาวครับอย่างนี้ ผมอยากจะ skip ทิ้งไปเลยเมื่อกี้ โอ้โหอัตแลนตาฮะใครก็ไม่รู้ครับผมโอ้โห เขามีชื่อว่า ซาคา วินี่ไม่รู้จักครับตัวแรกเนี่ยผมของฟรีก็ได้เป็น กองกลางไหมครับผมก็เป็น CM นะฮะ น่าจะเป็นกลางรับนี่น่าจะโอเคนะฮะตัวสูงชิบหายนะครับผม194มาฮะต่อมาก็เป็น แพ็คเสียเงินนะครับผมจะเป็นใครเอ่ยอิตาลีอีกแล้วครับผม โอ้แต่คราวนี้5ดาวซีเรียอิตาลี โอ้โหเคราร์ดเดเลเฟลนะครับผมอดีตนักเตะ เอเวอร์ตันแล้วก็บาร์เซโลนาตอนนี้ก็ไปอยู่กับทีมไหนก็ไม่รู้นะฮะ
Okay.
โอ้ stat 93นะครับในตำแหน่ง กองหน้าความเร็วนี่สุดยอดนะครับผมการเลี้ยงบอล การส่งบอลนะฮะโอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเคราร์ดเดเลเฟลนะฮะ เขาเป็น premierLeague โอ้โห โอลาลีกาสเปนครับแล้วก็4ดาวด้วยนะฮะ น่าจะไม่ใช่ตัวท็อปอย่างแน่นอนโอ้ชื่อเทคครับผม <laughs> ทาเกะทาเกะไม่ใช่เทคโอ้ my god นักเตะญี่ปุ่นนะครับทาเกะคุโบะ ก็เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะก็น่าจะ OP อยู่นิดหน่อย ดูการเลี้ยงบอลนะครับ92นะครับผม แต่สรุปแล้วนะครับผมเราก็ได้นี่นะครับผม4ตัวนะฮะคือ ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้สักตัวนะครับผม โอ้โห fail มากถือว่า EP นี้เป็น EP ที่ fail นะครับผมแค่นั้นนะฮะโอเคก็ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ